แฮนด์สวัสดีทุกคน พอดีวันนี้ไม่ค่อยสบายไม่ได้ไปโรงเรียนเลยมีเวลามาอัดคลิปอยู่ <coughs> เป็นเป็นโควิด อันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox ถามผมเล่นในมือถือได้ไง ผมมีรหัสคอมจบไหม โอเค ถ้างั้นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าต้องไปฝึก <coughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จต้องไปฝึกตัดต่อมาละ ต้องไปดูวิธีเออตัดต่อ โอ้ สีเหลืองผสมสีฟ้าเหรอ ไม่รู้ตัว เก็บศพ เอ๊ะเหงื่อใครไม่รู้ เหงื่อใครไม่รู้รู้แต่กูเอาไปใช้ก่อนนะ <laughs> เอ้ยชัว เอานี่สามนาทีโอเค <coughs> เสียงเบาไปก็ขอโทษด้วยนะ วันนี้ก็จะมากันแบบนี้นะ เปล่าเอาดีๆเล่นหลายแมปหลาย <coughs> โอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปให้นะถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นคนมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อย เริ่มคลิปต่อกัน ไม่ไหวอะฉันจะไม่ทน <coughs> ถ้าเกิดใครมีแบบสนุกสนุกมาก็ช่วย ก็ช่วยบอกหน่อยกันนะเดี๋ยวผมจะไปอัดให้
I see you falling for the darkness. Would you let me in? I'll be the one if you need guidance. If you can't breathe. Right now we're heading for the summer. We are done with falling leaves. So call your sister and your brothers. And let's pick up every piece. No more rainy days. The fog will clear away. No more time to save. Set fire
ง่ายใช่
to the rain. Would you let me? Would you let me?
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไวจัง
Let me. Life is such a blessing. Would you let me?
คูณสามสิบสองขนาดนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
Would you let me?
ไม่ใช่คูณสาม
Life is such a blessing. Be a friend if you have problems.
<coughs>
Never worry about a thing. Taking care of one another and climbing up the giving tree. Life is such a blessing. Oh, life is filled with mysteries. So explore and learn your lessons and create some memories. No more rainy days. The fog will clear away. No more time to save.
ไม่เป็นไรมันก็แค่หนึ่งร้อย
Set fire to the rain. Would you let me? Would you let me? Would you let me? Life is such a blessing. Would you let me? Would you let me? Would you
รีบไปดีกว่า
Life is such a
ไม่ได้พูดคำหยาบนะเมื่อกี้ ฉันไม่ได้พูด <coughs> ไม่ยอมให้คลิปจบ สั้นๆหรอก สเต็ปสำหรับคนที่เล่นครั้งแรก คือต่อยแบบ ใครใช้ปลาอัศนี หน้าจอพังนะเป็นอะไร <coughs> คลิปนี้สั้นขออภัยด้วย แต่ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ และอย่าลืมไป กดติดตามผมด้วย ไม่งั้น ผมขอให้ลุงตู่มันแต่งงานภายในภายในพรุ่งนี้